ว่านอ้ายใบ เป็นไม้ล้มลุก ลักษณะหัวคล้ายหัวขาอ่อน ต้นเป็นลำกลมเป็นข้อๆ คล้ายต้นอ้อยสีเขียว กาบใบขาว ก้านใบขาว ใบเขียว มีจุดสีขาวจำนวนมาก ค่อนอยู่บริเวณกลางใบ สรรพคุณ คงกระพัน เป็นว่านคงกระพันชาตรีชั่วเบา เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอคำ แล้วเอาส้มมะขามเปียกห่อจนมิด เอาใส่ปาก กลืนลงไปเลย เพราะว่านนี้มียางเป็นพิษ ถ้าถูกลิ้นจะทำให้เป็นใบ้ ซึ่งในสมัยก่อนนักเลงและนักมวยเชื่อว่าว่านชนิดนี้ทำให้คงกระพันชกมวยแล้วไม่เกิดแผลแตก โดยจะนำว่านส่วนลำต้นมาห่อด้วยมะขามเปียกแล้วกลืนลงไป ทำให้มีอาการชาตามผิวหน้า แขน ขา คอบวม ลิ้นคับปาก พูดไม่ได้ เมื่อใช้มีดฟันจะเกิดรอยช้ำหรือเป็นรอยแดง